爱爱 รัก ความรัก ชอบ 我爱你我爱你我爱你 ฉันรักเธอ 我爱喝咖啡我爱喝咖啡我爱喝咖啡 ฉันชอบดื่มกาแฟ คำว่า 喝 แปลว่าดื่ม และคำว่า คาเฟ่ แปลว่ากาแฟ 爱好爱好爱好 งานอดิเรก 你的爱好是什么？你的爱好是什么？你的爱好是什么？งานอดิเรกของคุณคืออะไร คำว่า 你的 แปลว่าของคุณ ของเธอ คำว่า ชื่อ แปลว่าเป็น คือ และคำว่า 什么什么 แปลว่าอะไร 你的爱好 งานอดิเรกของคุณ 是什么 คืออะไร 我的爱好是唱歌。我的爱好是唱歌。我的爱好是唱歌。งานอดิเรกของฉันคือการร้องเพลง คำว่า 我的 แปลว่าของฉัน คำว่า 唱歌 แปลว่าร้องเพลง คำนี้นะคะเป็นคำกริยา แต่ถ้าหากตามหลังคำว่า ชื่อ ที่แปลว่าเป็น คือ มันก็จะเป็นคำนามค่ะ แปลว่าการร้องเพลง 我的爱好 งานอดิเรกของฉัน 是唱歌 คือการร้องเพลง 可爱可爱可爱 น่ารัก 你孩子真可爱。你孩子真可爱。你孩子真可爱。ลูกของคุณน่ารักจริงๆ คำว่า 孩子孩子 แปลว่าเด็ก เด็กๆ ลูก คำว่า 真 แปลว่าจริง จริงๆ เป็นคำวิเศษบอกระดับความมากนะคะ 真可爱 น่ารักจริงๆ ก็แปลว่าน่ารักมากๆ นั่นเองค่ะ 你好可爱你好可爱你好可爱คุณน่ารักมาก คำว่า hao ในประโยคนี้ออกเสียงว่า hao คำนี้แปลว่าดี นอกจากนั้นยังสามารถเป็นคำวิเศษบอกระดับความมากได้ด้วยนะคะ แปลว่ามาก hao 可爱น่ารักมาก 爱情爱情爱情คำนี้เป็นคำนามแปลว่าความรักแบบโรแมนติก ความรักแบบคู่รักค่ะ我喜欢看爱情电影。我喜欢看爱情电影。我喜欢看爱情电影。ฉันชอบดูหนังรักโรแมนติก คำว่า喜欢แปลว่าชอบ คำว่า看แปลว่าดู และคำว่าเตี้ยนเหยียง เตี้ยนเหยียงแปลว่าหนังหรือภาพยนตร์ค่ะ 爱情电影แปลว่าหนังรักหรือหนังโรแมนติกนั่นเอง被爱情蒙住眼睛被爱情蒙住眼睛被爱情蒙住眼睛ความรักทำให้คนตาบอด คำว่าเป้เป้แปลว่าถูก โดน คำว่าเหมิงจู้เหยียนจิ้ง เหยียนจิ้งแปลว่าตานะคะ เหมิงจู้เหยียนจิ้งคือการปิดตาทำให้มองไม่เห็น คำนี้ถ้าจะแปลตรงๆจากภาษาจีนก็จะแปลว่าถูกความรักบังตาทำให้มองไม่เห็นค่ะ 亲爱亲爱亲爱ที่รัก คำนี้เป็นคำใช้ขึ้นต้นในจดหมายนะคะ เปรียบเทียบได้กับคำว่า dear ในภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าเปรียบเทียบคำขึ้นต้นในจดหมายของภาษาไทยก็จะตรงกับคำว่าเรียน เรียนคุณ จุดๆๆ ไปดูคำตัวอย่างกันค่ะ亲爱的经理亲爱的经理亲爱的经理ผู้จัดการที่รัก เรียนผู้จัดการ คำว่าจิ้งหลี่ จิ้งหลี่ แปลว่าผู้จัดการหรือว่า manager 亲爱的顾客亲爱的顾客亲爱的顾客ลูกค้าที่รัก คำว่ากู้เคอ กู้เคอแปลว่าลูกค้า 爱上爱上爱上ตกหลุมรัก หลงรัก 我爱上你的笑容。我爱上你的笑容。我爱上你的笑容。ฉันหลงรักรอยยิ้มของคุณ หลายคนอาจจะรู้จักคำว่าเซี่ยวที่แปลว่ายิ้มหรือว่าหัวเราะนะคะ คำว่าเซี่ยวหยงเป็นคำนาม แปลว่ารอยยิ้มค่ะ我爱上他。我爱上他。我爱上他。ฉันตกหลุมรักเขา คำว่า他เป็นคำสรรพนามสำหรับผู้ชาย แปลว่าเขา 爱人爱人爱人คนรัก 他是我的爱人。他是我的爱人。他是我的爱人。เขาเป็นคนรักของฉัน。